ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานั้น หากต้องการที่จะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย ก็เห็นจะมีแค่หนทางเดียวเท่านั้นก็คือต้องสู้ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรง่ายๆ เช่นเดียวกับสัตว์ทุกชนิดบนโลก ที่แม้ว่ามันจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้าย หรือในสถานการณ์ที่คับขันมากสักเท่าไหร่ มันก็ต้องพยายามต่อสู้จนตัวตาย เพื่อให้ตัวของมันยังมีโอกาสรอดชีวิต รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอนำเสนอเรื่องราวของการพยายามเอาตัวรอดของสัตว์ที่น่าทึ่งหลังจากที่มันถูกสัตว์นักล่ากลืนลงท้องทั้งเป็น ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ เหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ ถูกจับภาพได้โดยแซมเดวี ช่างภาพอิสระวัย ห้าสิบแปด ปี โดยจากภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ จะเป็นภาพของปลาไหลงูตัวหนึ่ง ที่พยายามเอาชีวิตรอดจากนกกระสาด้วยการเจาะลำคอ หลังจากที่มันถูกนกกระสาตัวนี้กลืนลงท้องไปทั้งตัว ในขณะที่มันยังคงมีชีวิตอยู่ โดยที่ผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐ ได้ออกมาแสดงความเห็นกับเหตุการณ์นี้ว่าปลาไหลงูเหล่านี้จะมีปากที่แหลมคม และจะมีหางกับลำตัวที่แข็งแรงเป็นพิเศษ ทำให้ถ้าหากมันถูกปลาหรือสัตว์นักล่าชนิดอื่น พยายามที่จะกลืนมันลงท้องในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่นั้น มันจะพยายามใช้ปากเจาะทะลุท้องของสัตว์เหล่านั้น แต่ทว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว แม้ว่ามันจะสามารถเจาะทะลุท้องของนักล่าได้ แต่นั่นก็ไม่อาจทำให้มันรอดชีวิต เนื่องจากหางหรือลำตัวของมันมักจะไปติดอยู่กับอวัยวะอื่นๆของนักล่า อย่างเช่นกระเพาะอาหาร หรือระบบขับถ่ายจนตัวของมันตายลง อย่างเช่นปลาไหลงูกับนกกระสาตัวนี้ ที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า มันทั้งคู่จะยังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่นั่นเอง อิสระเสรีภาพอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้สำหรับใครหลายคน แต่ไม่ใช่สำหรับตะขาบตัวนี้ครับ โดยที่นักวิจัยกลุ่มหนึ่ง ได้พบเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เรื่องหนึ่ง ที่พวกเขาไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิต ในขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจบนเกาะโกเลมกลาสซึ่งภาพที่พวกเขาพบเห็นนั้น เป็นภาพของงูพิษตัวหนึ่งกำลังนอนแน่นิ่งโดยที่มีตะขาบทะลุออกมาจากท้องของมัน โดยที่ตะขาบตัวนั้นก็ได้ตายไปแล้วเช่นกัน ซึ่งกลุ่มนักวิจัยได้นำซากของสัตว์ทั้งสองนี้ กลับไปยังที่พักและพยายามผ่าสำรวจเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง จนทำให้พวกเขาสามารถคาดการณ์ได้ว่า ในขณะที่ตะขาบตัวนี้ถูกงูกินเข้าไปมันยังคงมีชีวิตอยู่ และมันได้พยายามเอาตัวรอดด้วยการกัดบริเวณภายในกระเพาะของงู เพื่อหวังจะกลับมาสู่อิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างที่เราเห็นครับ ถึงแม้ว่ามันจะทำสำเร็จ มันก็สามารถทำได้แค่โผล่ส่วนหัวออกมาจากท้องของงูเท่านั้น เหตุการณ์สุดท้ายถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การแหวกกระเพาะของนักล่าออกมา แต่มันเป็นการโชว์ skill เอาตัวรอดของเป็ดตัวหนึ่ง ที่กำลังถูกสุดยอดนักล่าแห่งพงไพรอย่างเสือโคร่งสุมาตราตัวนี้กำลังตามไล่ล่ามันในบ่อน้ำของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเราดูจากวิดีโอนี้แล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ในขณะที่เสือกำลังตั้งใจไล่ล่าเป็ดอยู่นั้น เป็ดตัวนี้พยายามดำน้ำหนีจากจุดจุดหนึ่ง แล้วไปโผล่ยังอีกจุดหนึ่งของสระซึ่งมันพยายามมุดน้ำหนีทุกครั้งที่เสือเข้ามาใกล้ทำให้เสือโคร่งสุมาตราตัวนี้ ต้องใช้ความพยายามในการไล่ล่ามันนานอยู่ประมาณ สิบ นาที ก่อนที่เสือตัวนี้จะเริ่มถอดใจ และยอมเดินจากไปอย่างหงอยๆในตอนสุดท้ายนั่นเอง หากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ